สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดของ ที.อาร์.คาร์นะคะ อาณาจักรโชว์รูมรถยนต์มือสองที่มีรถให้เลือกกว่า
500 คัน
500 คัน วันนี้เราอยู่กันที่ ที.อาร์.คาร์ เสรีไทยสาขา 2 นะคะ พร้อมกับบรรยากาศในช่วงยามเย็นนะคะ
ค่ะ
ฝนก็เพิ่งหยุดตกไปนะคะ
ใช่
ก็บรรยากาศถือว่าชุ่มฉ่ำมากๆเลยนะคะ แต่ว่าไลฟ์นี้เดี๋ยวจะพาพี่ๆไปชมรถสวยๆที่ ที.อาร์.คาร์ กันนะคะ ซึ่งของเรามีรถให้เลือกกว่า
ค่ะ
500 คันนะคะ
ใช่แล้ว
รถมือแรกประวัติเช็คศูนย์นะคะ ได้รถสวยคุณภาพดีในราคามาตรฐานก็ต้องที่ ที.อาร์.คาร์ นะคะ ซึ่งของเราอ่ะจะมีทั้งหมด 2 สาขาเลยนะคะ สาขาแรกจะอยู่ที่ปากซอยเสรีไทย
อืม
73 นะคะ
จ้ะ
และสาขาที่ 2 ที่เราไลฟ์กันอยู่พื้นที่กว้างๆแบบนี้นะคะ อยู่ระหว่างซอยเสรีไทย 46 และ
และ
48 ติดโชว์รูมโตโยต้านะคะ เปิดให้บริการทุกวันเลยค่ะ
ใช่แล้ว
เราเปิดให้บริการทุกวันนะคะ วันนี้ก็เปิด ตั้งแต่ 8:30 นเลยค่ะถึง 5:30 นนะคะ
ใช่แล้ว
หากสะดวกเข้ามาชมรถได้เลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อย
ใช่
จะขับรถไปส่งลูกนี่พี่เหมียวลูกต้องบอกเลยนะว่าลูกค้าโทรเข้ามาดูรถอ่ะ
จ้ะ
ที่ฮอตที่สุดฮิตที่สุดน่าจะเป็นเหมือนนุกเลย
อืม
หารถไว้ส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ
อ่า รถครอบครัว
เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกถูกต้อง เราต้องส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ อย่างบางทีฝนตก ขับมอเตอร์ไซค์ไปก็ถ้าพูดถึงก็เปียกด้วยนะคะ
ใช่
แล้วก็ถือว่าอันตรายกว่าเนาะเพราะว่ามันก็ถนนลื่นด้วยนะคะ
ใช่
ซึ่งเรามีรถขนาดใหญ่ขึ้นมาเนี่ยก็กันแดดกันฝนได้ดีนะคะ
ใช่
แล้วก็ลูกก็
ค่ะ
สุขภาพดีไม่ตากฝนไม่เสี่ยงต่อการเป็นไข้ไม่สบายนะคะ
ใช่
เพราะว่าช่วงนี้ก็
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรคนเป็นไข้ไม่สบายก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยขอมาแนะนำนะคะ หากพี่กำลังมองหารถอยู่
จ้ะ
ไม่ว่าจะผ่อนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่สามารถแจ้งมาได้เลยนะคะ
ใช่แล้ว
เริ่มต้นนี่เลย
รีโว
และรีโวตอนนี้มีเข้ามาใหม่อยู่ที่ประมาณ10 กว่าคันนะ
ว้า
จะรอเข้ามาเพิ่ม
ว
เพราะว่าขายดีมาก
รีโวขายดีมาก
รุ่นนี้ใช่นุกรีวิวนี้จนอยากได้เองนะ เพราะว่า
นู่น เรียงกันเลยนะคะพี่ๆรี่โว
ใช นี่คือเฉพาะที่ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
เท่านั้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกำลังมีทยอยเข้ามาพรุ่งนี้อีก10 กว่าคันนะคะ
ใช่
มีเข้ามาแล้ว10 คัน
ค่ะ
เดี๋ยวกำลังเข้ามาเพิ่ม เพราะว่ารุ่นนี้ขายดีมาก
อืม
อีกอย่างหนึ่งเราขับรถไปส่งลูกยังได้เลยนะ เสร็จปุ๊บมาใช้งานต่อในกิจการในธุรกิจในอะไรต่างๆ
ใช่
ได้หมดเลย และคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ
จ้ะ
ขับขี่สะดวกแน่นอน
ขับง่าย
จะอยู่ต่างจังหวัดก็ขับง่ายนะคะอยู่ในเมืองก็โอเคเลยนะ
ค่ะ สะดวกสบายมาก
ถูกนี่
โอ้แม็กไลเนอร์กริปเลย
สภาพคือโอเคเลยนะ อาจจะมีรอยเปื้อนบ้างแต่ว่าเราทำความสะอาดให้ใหม่นะใช่แล้วนะคะ
ทำความสะอาดได้
แต่ว่าโดยรวมคือสภาพสมบูรณ์
สวยสมบูรณ์
เสียงนี่แบบใสกิ้งกิ้งแบบนี้เลยนะคะกับรีโวคันนี้
ใช่ ค่ะ ว้าวกว้าง กว้างมากเลยอ่ะ
กว้างนะ นี่ แล้วชอบเบาะเขามาก
ใช่พี่นุ๊ก
คือนุกอะชอบรถที่เป็นเบาะผ้า เพราะว่ารู้สึกว่าชอบอะไรที่เป็นผ้าๆนะคะแต่ว่าก็อยู่ที่ความชอบเนาะแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นเบาะสีเข้ม
อืม ของ จ้ะ
เพราะฉะนั้นดูแลง่ายแน่นอนค่ะนะคะ แล้วก็เวลาเปื้อนก็สามารถทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ
ใช่
ด้านหลังค่อนข้างกว้างเลย
ค่ะพี่นุ๊ก
ข้อเสียเขาบอกว่าข้อเสียของการเลือกรถยกสูงก็คือขึ้นลงยาก
อืม ยากใช่ไหม
แต่นี่เราให้มาขนาดเนี้ย
ใหญ่ จับ
เด็กๆน้องๆหนูๆขึ้นได้สบาย
ใช่
นะคะ หรือว่าผู้ใหญ่นะคะ ก็สามารถที่จะขึ้นได้ แล้วก็ราวเนี่ยเขาแข็งแรงมากนะคะ
ใช่
เราจะขึ้นลงเนี่ยโอ้โหนี่เขย่ารถได้เลยนะเนี่ย
ใช่
แข็งแรงแค่ไหนเนี่ยเขย่ารถได้เลย
แข็งแรงมาก
และเสียงนี่นุเขย่าเสียงไม่มีอิดอัดอิดอัดนะ
ไม่มีไม่มี
เครื่องแน่นจริง รุ่นนี้มือแรกเช็คศูนย์นะคะ
ใช่
ไม่มีชนหนักน้ำท่วมตัดต่อแน่นอนค่ะ
ไม่มีแน่นอน
ทีมช่างเราเช็คให้อย่างดีนะคะ รถทุกคันเข้ามาปุ๊บนี่ต้องทำความสะอาดปรับสภาพ
ใช่
แต่ละจุดนี่ทุกซอกทุกมุมเลย ตรงไหนไม่สะอาดนี่เดี๋ยวเราทำใหม่ให้นะคะ ก็ทำเพิ่มให้ก่อนที่จะส่งมอบ
ค่ะ
รุ่นนี้ก็ มีพวงมาลัยเขาจะคล้ายๆหุ้มหนังเนาะแต่ว่าไม่น่าใช่นี่แล้วก็
เขาทำมาดีมากพี่นุกเหมือนฟอร์จูเนอร์เลย
ใช่ อันนี้ cool box ด้วยเหรอ
ดู น่าจะเป็นคูบ็อกนะ
นี่ไงเขามีลมตรงช่องลมเหมือนใช่ใช่
ใช่ไหม คูบ็อก
ใช่ เพราะว่า
อ่า
Fortuner ก็มีแบบนี้
พวงมาลัยก็
multifunction นี่เพิ่มลดเสียงได้
multifunction มีนาฬิกามาให้ด้วยคลาสสิกมาก
นาฬิกาให้ นี่เขามีช่อง
สวยมากคันนี้
เสียบ USB ด้วยนะคะ
ใช่
จริงๆแล้วถ้าเราอยากได้จอ
จอใช่ไหม
ก็ไปเปลี่ยนได้เนาะ
ติดเพิ่มเนาะ
ใช่ไม่กี่พันเองประมาณ
ใช่
2-3 พันเดี๋ยวนี้ก็มีแล้วหรือว่าถ้าอ่ยากได้ดีๆหน่อยก็เพิ่มอีกสักนิดหน่อย
ใช ใช่
เพราะว่าเราใช้ไปยาวๆนะคะ ก็ติดเข้าไปได้เลยนะคะแล้วก็ที่วางแก้ว
ค่ะ
มีครบ
อืม
Eco Mode Power Mode นะคะ ก็มีให้ รุ่นนี้ก็เกียร์ออโต้
ใช
ผู้ห่ญิงขับแบบเบาๆ ไปส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ หรือว่าแบบขับในเมืองอย่างเงี้ยเราเหยียบคลัตช์ถ้าเป็นเกียร์
ใช่
manual เนาะ เราต้องคอยเลี้ยงคลัตช์อย่างเงี้ยมันก็จะเมื่อยขา
ใช่
พอเป็นเกียร์ออโต้ก็เวลาจะเหยียบก็ค่อยเหยียบไปนะคะ
ขับสะดวก ใช่
เวลาที่เราจอดก็อยู่นิ่งๆได้เลย
ค่ะ
และสำหรับรีโวนะคะ เรามีให้เลือกหลายคัน
ใช่แล้ว
ราคาเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ 479,000 ที่บอกว่าราคาเริ่มต้น
400,000
470,000 เพราะว่าเรามีปี
ค่ะ
19 และปี 20 นะคะ 470,000 480,000 490,000 ถึงประมาณ
อ๋อ ค่ะ
529,000 ประมาณนี้แหละ ราคาจะอยู่ที่ช่วงประมาณนี้นะคะ
อืม
ก็จะแตกต่างกันที่ไมล์และปี
ไม่
ใช่ แต่ว่าโดยรวมแล้วรถทุกคันสวยมาก ที่สามารถเข้ามาจิ้มดูได้เลย
ใช่
ชอบทะเบียนไหน จิ้มได้เลย สวยทุกคันนะคะ ทะเบียนก็สวยทุกคัน เคาะได้เลยค่ะ เสียงใสกิ้งๆ
ใช่
แบบนี้นะคะ และรถทุกคันมีประวัติเช็คศูนย์ ผ่านการตรวจโครงสร้างระดับ 5 ดาว
ใช่แล้ว
นะคะ ผ่านการตรวจ inspection แล้วเรียบร้อย
ค่ะ
คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 8,900 บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะพี่นุก
8,900 บาท ถ้าเป็นมือหนึ่งก็มีประมาณ ที่ไปดูมานะ 13,000 แต่ว่า
อืม
ดาวก็ประมาณ 200,000
จ้ะ
แต่คันนี้เรามีโปรโมชั่นออกรถเพียง 999 บาทนะคะ
ว้าวดีมากเลย
หากสนใจคันนี้ทักมาได้เลยค่ะ ไปต่อกันที่
นี่คันนี้บ้างดีกว่าพี่นุก
คันนี้เหรอ
คันนี้เป็นไททันใช่ไหม
ใช่แล้ว
ไททัน สี่ประตู
ไม่ 20,000
ไม่ 20,000
ใช่ไหมไม่ 20,000รุ่นนี้ก็จะได้เป็น4ประตูเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าก็จะราคาเบาขึ้นมาหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นของไททันแบบนี้นะคะ
ใช่
เขาจะหล่ออยู่แล้ว เป็นกระบะหน้าหล่อกระบะเหมือนหน้าตาเขาจะเหมือนปาเจโร่เลย
อืม เหมือนเลยหน้าเหมือนกัน
หล่อมาก และได้เป็นสีเทาเข้ม
ค่ะ
สีเทาเข้มและได้ปีใหม่
ปีใหม่ปี 2020
ปี 2023 ใช่แล้ว
23
ไม่ 25,000ได้4ประตูไว้ใช้งาน
ค่ะ ใช่
ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,000 ผ่อนประมาณ
อ่าอืม
7,000 นะคะ กับกระบะไททันคันนี้ เป็นเกียร์แมนนวล
ใช่
นะคะ นี่คู่มือมีครบนะ เข้าศูนย์นี่ตลอดเลย วันนั้นแกะ ลองแกะให้พี่ นี่ไม่น้อยมาก ไม่แค่20,000
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นกระบะหน้าหล่อเลยก็ว่าได้นะคะกับไททันแล้วโอ้โหเกียร์เขานี่แบบ
ใช่
เอ้ยไม่ใช่สิแอร์แบบทรงใหญ่แบบนี้เย็นแน่นอนเนี่ย
เอ ใหญ่
นะคะ แล้วก็สามารถปรับได้เลยอะไรต่างๆนะคะ
ใช่
รุ่นนี้ก็เป็นเกียร์แมนนวล
อืม
มีช่องชาร์จนี่อาหารนึกว่าไม่มีนี่ไงช่องชาร์จเขามีให้นะคะ สามารถปรับได้เลย อันนี้ก็ปรับได้อยากได้แบบประมาณไหน
ใช่แล้วคันนี้จัดได้เลยราคาเท่าไหร่ครับพี่นุก
399,000 บาท
โอ้ราคาดีมาก
เย้ นี่คันนี้ อู้ มีที่วางแก้วให้ด้วยนะคะ
ใช่
ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลย
กว้าง
กว้างนะ พูดถึงคือกว้างเลย
กว้างกว้าง
ก็เหมือนรถเก๋งรวมกับรถ7ที่นั่งได้เลยนะคะเพราะว่าพื้นที่ให้มาค่อนข้างเยอะ
รถเก๋งอ่ะ ใช่ ค่ะพี่นุก
ด้านหลังก็สามารถขนของได้เยอะด้วย
อืม
นี่ แม็กไลเนอร์ขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ มาจาก Mitsubishi Motor ก็คือจากโรงงานเลย
ใช่
399,000 บาท ปี
ค่ะ
2023 นะคะ ไม่แค่ 20,000
20,000
ถูกต้องผ่อนอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
7,000 มีโปรโมชั่นออกรถเพียง 999 บาทนะคะ พี่ๆสนใจคันนี้ ทักมาได้เลยนะคะ มาต่อ เดี๋ยวเราจะพามาชมกระบะ
รถสวยจริงค่ะเห็นมากับตา
ขอบพระคุณมากนะคะ
FC น้องนุกน้องเหมียวนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ใช้แล้ว ขอบพระคุณมากนะคะ
สวยทุกคันค่ะพี่พี่
ถูกต้องนี่
นู่นคันนี้อะไรพี่นุก
คันไหน
นู่นนู่นนู่นสีขาวขาว
ขาวคันไหนเอ่ยโอ้
ล้อแม็ก เท่มากเลยอ่ะคันเนี้ย
เป็นไง หล่อใช่ไหม
ใช่คันนี้หล่อมาก
คันนี้คือ รีโว
รีโวสี่ประตู
สีขาว ถูกต้อง โอ้ ได้แม็กด้วย หล่อเลยคันนี้นะคะ กับรีโว4 ประตู
ว้าวคันนี้จะเป็นตัวเตี้ย
ถูกต้อง
รถสวยมากค่ะเกียร์ออโต้มีรุ่นไหนบ้างคะกระบะใช่ไหม
ตอนนี้เกียร์ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้จะมีเป็น รีโวนะคะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็จะเป็น
ค่ะ จ้ะ
D-Max 4 ประตู เกียร์ออโต้
จ้ะ
นุกเพิ่งทำคลิปไปวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะรีบลงให้ดูเลยคันนั้นเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ
คันนี้เขาก็ได้เป็นคูบ็อกเหมือนกันพี่
ครูบ้องไหมอ่ะ
มีจอคันนี้มีจอมาให้
มีจอให้
เป็นเกียร์ธรรมดา
เป็นเกียร์แต่ว่ามี Eco Mode Power Mode ให้ด้วยเนาะ
อ่า
แล้วโอ้จอใหม่ด้วย
อันนี้จอติดเพิ่มเหรอพี่นุกหรือว่า
ไม่แน่ใจแต่มันใหม่จริงๆนะเนี่ย
ใช่ใช่
นี่ USB เสียบได้
ถ้าชอบแบบตัวเตี้ยนะพี่ๆจัดคันนี้ได้เลยขับสนุกแน่นอน
ใช่แล้ว ถูกต้อง 409,000
409,000 บาทราคาดีมาก
ใช่แล้ว 409,000 บาทนะคะ ราคา 409,000 ได้เป็นปี 2021
อืม
นี่มีตรวจรถโดนใจแล้วเรียบร้อยนะคะโครงสร้าง
ค่ะ
5 ดาวแน่นอน เบาะก็จะเป็นแบบเบาะลายของ Revo นะคะ นี่เบาะของเขา
ใช่ เป็นลายเอกลักษณ์เขาเลย
ใช่แล้วอ่ะขอดูด้านหลังเป็นยังไงบ้าง
ด้านหลังก็น่าจะ เหมือนกัน
เอ้ยเหมือนรุ่นยกสูงเลย
เหมือนกันเหมือนกันพี่นุก
เขาจะเป็นเหมือนรุ่นยกสูงอ่ะ
แต่เหมียวชอบที่พักแขนเขานะ
ใหญ่เนาะ
ใช่
บางรุ่นที่เป็นเก๋งนะคะ ยังเล็กกว่าเลยนะ จะประมาณนี้ หั่นครึ่งประมาณนี้เลยค่ะ แต่คันนี้ทำมาได้ใหญ่มากๆนะคะ
ใช่
กับ
ใช่ อันนี้มีที่ห้อยด้วยนะ
Revo
ห้อย
นี่สามารถห้อยของได้
กาแฟ
ถูกต้อง <laughs> กาแฟถุงเนาะ
ใช่ใช่
กาแฟถุงกำลังฮิตเลย
แม็กไลเนอร์
ห้อยได้เลย
เดิมๆนะคะพี่
ใหม่แบบนี้เลย
อ่า
คอนี่แบบใส่กิ้ง
ใส่กริ้งมีนิสสันเซลฟี่ไหมครับ
ใช่
มีใช่ไหมครับพี่นุกยังอยู่เนาะ
เซลฟี่มีค่ะ ปี 2015 นะคะ ได้เป็นสีขาว
จ้ะ
คันนั้นอยู่ที่ 209,000 บาทค่ะกับเซลฟี่คันนี้
ผ่อน 5,000ได้ไหมพี่นุก
ใช่ ผ่อนประมาณ 5,000 นะคะ
ใช่
เซลฟี่ ด้านหลัง เสียงใสกิ้งกิ้งใช่แล้ว
ใส่กริ้ง
มีกันชนหลังให้ด้วยนะคะ คันนี้
ใช่ อันนี้พร้อมใช้งาน
ถูกต้อง พี่ๆสนใจรับรายละเอียดทักมาได้เลยนะคะ
จ้ะ
กับ Revo 4 ประตูนะคะ
อ่า
Z Edition คันนี้ อ้าว คันนี้คือ
นี่ คันนี้เป็นปีใหม่พี่นุก ปี 2023
ว้าว
นาวาร่า
หน้าเขาเหมือนเทอร่าเลยค่ะ
สี่ประตูนั่งสบายเหมาะกับสายเดินทางกับตจวขนของสบายๆเลยค่ะใช่แล้ว
ใช่แล้วนะคะ แบบบางทีเรากลับต่างจังหวัด เราสามารถพาครอบครัวไปเที่ยวต่อได้นะคะแล้วก็สามารถขนของกลับได้
ใช่
ถือว่าแบบ
ใช่
ครบครันมากๆนะคะสำหรับ4ประตู
ใช่
เหมือนรถ7ที่นั่งรวมกับรถเก๋งเลยก็ว่าได้นะคะ
อืม
นี่ คันนี้คือเพิ่งเข้ามาใหม่
จ้ะ
รอบนี้คือมาหลายคันนะ แต่ว่าลูกค้าส่งมอบก็ไปหลายคันแล้วเช่นเดียวกัน
ใช่
ด้านหน้าเขาเป็นไฟหน้าแบบ4ดวงแบบนี้เหมือนเทอร่า
อืม
เทอร่าโฉมหน้าใหม่ก็เป็นหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็มีไฟ daytime running light
ว้าว
อู้กระจังหน้านี่แบบกระจังหน้าโครเมียมแบบนาวาร่าแบบนี้
อืม
รถเหมือนกัปตันอเมริกาเลยเนาะพี่เหมียว
ใช่แบบชอบตรงนี้เขามากเลยเนี่ย
นี่หล่อมาก
ใช่
นี่คือแบบ
โฉมก่อนเขาก็ทำหน้าบาร์แบบนี้นะเป็นสีส้มเนาะพี่นุ๊กเนาะ
ใช่ใช่ใช่หล่อเลยนะคะ เขาเป็นกระบะทรงหล่อทรงแบบ
ใช่ใช่
ดูแข็งแรงนะคะ ไฟตัดหมอกก็มีให้
ใช่
อันนี้ก็ได้เป็นล้อแม็กแล้วเรียบร้อยอุ้ย
อันนี้มีกล้องมาด้วยพี่นุ๊ก
มีกล้องด้วย
กล้องหน้ามีไหม
มีหรือเปล่า
นั้นได้กล้องรอบคันนะคะพี่
ใช่เหรอกล้องหน้ามีเหรอ
ไม่แน่ใจ
นี่ไง
<laughs> อ่าคันนี้ได้กล้องรอบคันนะพี่
นี่คันนี้ได้กล้องปึ๊บ กล้องรอบคันนะคะก็ซ้ายขวาหน้าหลังครบทุกจุด
ใช่
ให้มาคือเกินกระบะ
ว้าวถือว่าโอเคเลยนะเนี่ย
โอ้โห
ไม่20,000พี่นุก
เทอร่าชัดๆนี่เขาแถมกระเป๋าให้ด้วยนะคะ
ใช่คันนี้สวยมาก
กระเป๋าคู่มือ
คันนี้คือเหมือนออกป้ายแดงเลยนะ
คันนี้ ใช่
ประหยัดกว่าป้ายแดงไปเป็นหลายแสนเลยพี่
น่าจะหลายแสนเลยก็ว่าได้นะคะคันนี้
คันนี้
โอ้โหภายในคือสวยมาก
สวยมาก
ใช่เบาะเขานี่ทรงดีมากเลย
ทรงดีปรับไฟฟ้าด้านหน้าด้วยนะ
ว้าว
ฝั่งผู้ขับ
นี่ มีหน้าจอ ดูกล้องได้เลย360
อืม
ทุกอย่างคือแบบ คุ้มเกินกระบะ
ใช่
ไหนคันนี้มี
มีแอร์
แอร์ มีแอร์ให้ใช่ไหมนี่
ใช ค่ายนี้เขาชอบให้แอร์ด้านหลังมาให้
่ เพราะว่าคนด้านหลังก็สำคัญนะคะจะนั่งร้อนอย่างเดียวไม่ได้
สำคัญเหมือนกัน ไม่ได้
นั่งปุ๊บต้องสบายทั้งคันนี่เขาติดแอร์มาให้นี่นะคะไม่ต้องพึ่งพาแอร์ด้านหน้านะคะเพราะเรามีแอร์ส่วนตัวด้านหลังแล้วก็เบาะขนาดเบาะที่นั่งด้านหลังเขายังแบบ
อืม จ้ะ เบาะ
ทำมารับกับ
แน่น
รูปทรง
ใช่
สรีระคนได้ดีนะคะคันนี้
ดีมาก
ดูดีโดยรวมแล้วคือดูดีนะคะไมล์ก็น้อยปีก็ใหม่
ดูดี ใช่ จ้ะ
ราคาก็ดี
ใช่
399,000 นะคะผ่อนอยู่ที่ประมาณ
อืม
7,000 กว่าบาท
ใช่แล้ว
พี่ๆสนใจคันนี้ทักมาได้เลย
ทักเข้ามาได้เลยนะคะพี่
มีสีดำด้วยนะ
ใช่สีดำอยู่นู่น
ใช่สีดำก็จะมีแต่งมาเพิ่มเล็กน้อย
เขาจะแต่งมาแต่งสวย
ใช่ไหมแต่งสีให้มันหล่อขึ้นเนาะ
ใช่อันนี้
นี่
กระบะเอ้ยแค่แม็กไลเนอร์ก็เดิมๆนะ
เดิมๆเลย เขาก็ทำมาก็โอเคนะพี่เหมียว
หล่อเข้มๆเลยค่ะสายแคมปิ้งก็สะดวกเลยค่ะใช่แล้
ใช่แล้วนี่โชว์กล้องนี่นะคะ
ว นี่กล้องหลังเซ็นเซอร์ด้วยพี่นุ๊กกระบะอะไรให้เซ็นเซอร์
เอ้ามีเซ็นเซอร์ <laughs> แต่ว่ากระบะอะไรให้กล้องรอบคัน 360 องศา
จริงคันเนี้ย คันเนี้ยคือคุ้ม
ให้มาเกิน
ให้มาเกินมาก
ถ้าเพิ่งขับรถนี่คือไม่มีชนนะคะเพราะว่ากล้องเห็นรอบคันเลยและปรับมุมได้ด้วยนะคะว่าอยากได้มุมไหนนะคะดูดี
จริง ใช่ คันนี้เท่มากคันนี้ตอบโจทย์
ขอดูคันนี้
นี่คันนี้ก็คือ
ขอดูคันนี้ Innova
คิตต้า
Crysta นะคะรุ่นนี้7ที่นั่งนี่เลย7ที่นั่งของจริงเลยละทีเนี้ยไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะเป็นรุ่นที่บอกเลยว่า เหมือนเอาผาดเลยนะ
ใช่
นี่แล้วช่วงนี้พี่เหมียวเขาบอกว่า Innova นี่เป็นรถครอบครัว7ที่นั่งแต่ว่านุ้จะบอกว่าช่วงนี้กระแสเนี่ยเขาเรียกวัยรุ่นไปทำงานเอามาใช้กันเยอะนะ
จ้ะ กระแสกลับมาแล้วนะ
โอ้โหหล่อมากเขาเอาไปแต่งเนี่ยโอ้โห
จริงไปเดินทางนะสาย
สวย
influ ใช้เยอะนะพี่นุ๊ก
ใช่ใช่เนาะ
รุ่นนี้
อินฟูนี่เขาใช้กันเยอะเลยนะ
ใช่ อินฟูใช้เยอะมาก
แสดงว่านั่งสบายจริง
นั่งสบาย
แล้วด้านหลังก็คือเป็นเบาะแยกแบบ
อ๋ออันนี้เป็นตัวเป็น
VIP เลย
V เนาะ
รุ่น V นี่เบาะแยก
V
VIP นะคะ
อืม
ภายในก็ได้เบาะหนังค่ะรุ่น V ก็นี่
อ๋อปรับไฟฟ้า
ใช่ มีปรับไฟฟ้าให้นะคะ
แล้วก็ปุ่มพุชตาร์ทเนาะ
ปุ่ม push start แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น G นี่
อ่า
กุญแจไหม
เป็นกุญแจ
อ๋อ เป็นกุญแจนะคะ
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นแบบตัดด้วยลายไม้แบบนี้ หน้าจออะไรมีครบ
มีครบ
สวย รุ่นนี้นะคะ และ Innova เรามีให้เลือกหลายคันด้วย
ใช่
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 579,000 บาทนะคะ
ว้าว
กับ Toyota Innova
จ้ะ
อุ้ย ตอนนี้เราไลฟ์สดตอนมืดๆนี่
นี่ สวยเนาะ
สวย
เห็นไฟเขาชัดเจนมากเลยค่ะพี่
ไฟ ambient light นะคะ อาจจะเป็นสีฟ้าเพิ่มบรรยากาศนะคะ
ๆจ้ะ
แต่ว่าไม่รบกวนสายตาแน่นอนค่ะเพราะไม่ได้สว่างขนาดนั้นนะคะ
อืม
แต่ว่ามันจะแบบ
ใช่
ดูสวยอ่ะ ดูผ่อนคลายดีนะ
ใช่ดูผ่อนคลายมาก
ใช่นะคะ แล้วก็เบาะนะคะ เป็นเบาะแน่นๆฟูๆแบบนี้นี่ต้องดึงลงมาแบบนี้นะคะ
แน่น
แล้วก็เป็นเบาะแยก
จ้ะ
นี่ VIP นะคะ มีที่วางแขนตรงนี้
ที่วางแขน
ใช่แล้ว แล้วก็มี โต๊ะส่วนตัวให้ด้วย
ใช่
นี่นะคะ โต๊ะตรงนี้นะคะ รองรับถึง 10 กิโล
ว้าว
จะวางอะไรก็ได้โน้ตบุ๊กก็ไม่ถึง 10 กิโลแน่นอนนะคะ
ค่ะ
หรือว่าจะเป็น iPad วางได้เลย กับข้าวอาหารอะไรต่างๆ วางได้นะคะ
ใช่
ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างดี แล้วตรงนี้เป็นทางเดินได้เลยนะเนี่ย
เดินได้เลยเด็กตัวเล็กๆใช่เดินไปหาพ่อแม่ได้เลย
เด็กๆตัวเล็กๆนี่วิ่งได้เลย วิ่งเข้าไปนั่งตรงนู้นได้เลยนะคะ เวลาเดินก็
แล้วแถวหลังนั่งได้จริงไหมพี่นุ๊ก
นั่งได้จริง
เพราะว่า
เขามา
ลูกค้านี่กังวลว่าเป็นรถเจ็ดที่นั่งแต่ว่า ไม่เท่าเอาผาดไงกังวลว่าจะนั่งไม่ได้
ใช่แต่ว่าทีแรกงงนะ นึกว่ารถ6ที่นั่ง
อ่า
เพราะว่าเอาก็ในเมื่อ1 2 3 4
อ่า
แล้วข้างหลัง
จะเจ็ดได้ยังไง
ใช่จะ7ได้ยังไง เขาต้องมีหมอนมาไปดูด้านหลังก่อน
อ่าถ้าไม่มีหมอนคือไม่ได้นะคะพี่ๆต้องท้วงนะ
ใช่ไหม และคันนี้จะมีหมอนหรือเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้
ใช่ไหม
ใช่ นี่
นี่
มีไหมหมอน
จริงๆก็นึกว่าเอาก็เท่ากับ 6นี่ไง
นี่ไงหมอน
อันนี้ไม่ใช่เบาะนั่งนะคะ
หมอนนะคะพี่ๆ
มันคือหมอนรองคอ ที่แรกนึกว่าเป็นเบาะไว้ให้นั่งไม่ใช่
ค่ะ
หมอนรองคอตรงนี้นะคะ
ใช
เวลาที่นั่งนะคะ
่
อย่างเช่น พี่ๆไปซื้ออินโนวาที่ไหนก็ตามนะคะ
จ้ะ
อย่าลืมทวงอันนี้
อย่าลืมทวงหมอนนะ
ถูกต้อง เพราะว่าหมอนตรงเนี้ยคือเอาไว้เสียบตรงนี้
สำคัญมาก
สำคัญกว่าสิ่งอื่นใด
ใช่
เพราะว่าไม่งั้นจะไม่ใช่รถ7ที่นั่งแล้ว
จะเป็นรถหกที่นั่งแทน
ถูกต้องนะคะ หมอนตรงนี้เขาก็ติดตรงนี้มาให้ นี่เลย ก็สามารถนั่งได้3คนด้านหลังนะคะ
จ้ะ อ่า
รุ่นนี้ก็ ตอบโจทย์กับครอบครัวใหญ่
ตอบโจทย์มาก
ใช่
น่าใช้มาก
นี่ด้านหลังนี่ โอ้ สวย ไฟท้ายขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ
อยากได้สักคันได้อ๋อสวัสดีค่ะคุณประทวนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดูเป็นรุ่นไหนคะ
ดูเป็นรุ่นไหนคะ
ใช่ อันนี้คันนี้อินโนวาหนูมีราคาเริ่มต้น 579,000 นะคะ
ค่ะ
คันนู้นก็ใช่
อันนี้ก็เป็น ตัวนี้
อินโนวาเหมือนกัน
อินโนวาเหมือนกัน
รุ่นไหนดูยังไงพี่เหมียวด้านนอก
จะดูตรงนี้พี่นุ๊กถ้าเป็นตัวใหม่จะเป็นตัวคอมม่วงนี้
อ๋อ แต่คันนี้เป็นรุ่น V ใช่ไหม
ใช่
ไหนดูนุกส่องดู
ไหนใช่ไหม
ต้องแอบดูใช่
เป็น G G เอ้ย
ใช่
V V
V รุ่นนี้เป็น
V เหมือนกัน
V เหมือนกันนะคะ พอได้เป็นเบาะแยก
ใช่
ก็คือนั่งเป็นแบบ ท่านผู้บริหารท่านหนึ่งเลยนะคะ ก็คือเป็น V แบบนี้
นั่งปุ๊บเป็นผู้บริหารเลย
ถูกต้องนะคะ นี่เลย จิบกาแฟไปทำงานนะคะ
น่าใช้มาก
แล้ว คือเบาะอ่ะแน่นฟูทุกคันนะคะที่เห็นแบบฟูๆแล้วแบบถ้านุกกดลงไปเนี่ย
จ้ะ อืม
จะจมไปกับเบาะหรือเปล่า หรือว่าหายไปกับหลุมเบาะหรือเปล่าไม่มีนะคะ
ใช่
ลูกค้ามานั่งปุ๊บจะสัมผัสได้ถึงความแน่นฟูและต้องนั่งสบายนะคะ
ใช่แล้ว
เหมือน คือสัมผัสได้เลยว่ารุ่นนี้นั่งแล้วจะเป็นประมาณนี้นะคะ
จ้ะ ใช่
มือหนึ่งนั่งแล้วก็จะเป็นประมาณนี้แหละ feel ในการนั่งนะคะ
ใช่
ซึ่งแน่นฟูแบบนี้ทุกคันนะคะ
ค่ะ
ไม่มีคันไหนที่แบบมานั่งแล้วแบบจมหายไปกับเบาะไม่มีนะคะ
ไม่ไม่มี
ไม่ใช่แค่ฟูแค่ด้านหน้า ฟูด้านในเนี่ย
ใช่
นั่งแล้วก็แบบแน่นๆแบบนี้อุ้ยทะเบียนคันนี้สวยมาก
ใช่
นะคะ รุ่นนี้ 2.8V นะคะ เรามีให้เลือกหลายคันเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
จริงๆ คือ Innova เรามีให้เลือกเยอะมาก
มีสีดำ
ขาว
สีบรอนซ์เงิน
ใช่ มีทั้งหมด 3 สีนะคะ เลือกได้เลย
ใช่
ชอบแบบไหนจัดได้เลยนะคะ เพราะ ที.อาร์.คาร์ของเรามีรถให้เลือกเยอะกว่า 500 คันนะคะ
500คัน
ของเรามีไลฟ์สด 2 ช่วงเวลา
ค่ะ
ช่วงแรกคือเที่ยงเป็นต้นไปนะคะแล้วก็ช่วงเวลาที่
จ้ะ
2 4 โมงครึ่งเป็นต้นไปไลฟ์สดทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะคะ
4 โมงครึ่ง จ้ะ
ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมไลฟ์ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือว่าย้อนหลัง
จ้ะ
หากกำลังมองหารถรุ่นไหนอยู่ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวนุกกับพี่เหมียวจัดให้ตามคำขอเลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราพบเจอกันอีกทีหนึ่งในพรุ่งนี้นะคะ เวลาเที่ยงเป็นต้นไปสำหรับไลฟ์นี้
จ้ะ
ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ